เปิดสวิตช์ เข็มตีขึ้นไม่ถึงเลขสามนะครับ ไม่ถึงเลขสามแล้วตกลงเรื่อยๆนะครับนี่คือแรงดันของปั๊มใช้ไม่ได้นะครับ เอาใหม่นะครับ เข็มจะต้องตีไปที่ ศูนย์จุดสาม ครับ ข้างบนนี้นะครับ สีแดงๆนี่นะครับ แล้วตกมาไม่อย่าต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง นะครับถ้าตกลงมาต่ำแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับทดสอบอีกทีนะครับ ปึ๊บ ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ศูนย์จุดสาม นะครับถามว่าสตาร์ทติดไหมติดครับดูนะครับจะสตาร์ทให้ดู เอาถ่ายตัวรถ อ่ารถติดครับ รถติดครับ แต่ว่า รถติดแต่ว่าตัว แรงดันปั๊มไม่ถึงครับ ไม่ถึงสามเห็นป่ะครับเข็มกระดิกขึ้นลงขึ้นลง ก็คือ อ่าลองเร่งคันเร่งให้หน่อย ก็คือแรงดันไม่ได้ครับ ถ้าแรงดันได้เนี่ยจะต้องอยู่ที่เลข อ่าไม่ขึ้นครับ นะครับ คือเร่งไม่ไปตามมือครับ เร่งได้แต่ว่ามันไม่ไปตามมือครับ เนี่ย รถมันสะดุดครับ เวลาเร่งมันไม่ขึ้นสามครับ มันไม่ขึ้น ศูนย์จุดสาม เวลารถเร่งเนี่ยจะไม่ไปตามมือ อ่าลองผ่อนนะครับว่าจะดับไหม อ่าไม่ดับนะครับมันจะดับมั่งไม่ดับมั่งอ่ะ มันมันคือมันไม่แน่นอน เพราะว่าปั๊มแรงดันไม่ได้นะครับ เร่งไม่ไปตามมือครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ผมเร่งแต่ไม่รถไม่วิ่ง กว่าจะมาก็ต้องรอรอบนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเทสให้ดูนะครับว่าปั๊มเสียเพราะอะไรอันนี้เป็นปั๊มของ รถลูกค้าอีกคันนะครับถอดมาใส่ นี่นะครับ เวลาเราบิดกุญแจรถนะครับ เข็มต้องตีขึ้นไปที่ สีแดงๆนี่นะครับ ตีขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาไม่ไม่ควรต่ำกว่า ตรงนี้นะครับก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ เนี่ยครับ เข็มจะต้องไม่ต่ำและเวลาสตาร์ทรถติดเข็มจะต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ตลอดนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่า สตาร์ทรถติดง่ายๆครับ นี่ครับรถติดแล้ว นี่ครับเข็มจะต้องค้างอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าเข็มค้างอยู่อย่างนี้หมายความว่า ปั๊มตัวนี้ แรงดันปั๊ม ถือว่าผ่านครับ อัตราการเร่งการอะไรเนี่ย นี่คือปั๊มดีครับ